สวัสดีครับ กลับมานะครับกับ PTS Car ครับ วันนี้เป้พามาลองรถ VIP นะครับ เรียกว่าตัวท็อปก็ว่าได้นะครับ เป็น Toyota Camry นะครับ ตัว 2.5 นะครับ HV เป็นตัวท็อปสีขาวมุกเลยนะ ตัวนี้ตัวเต็มตัวแน่นจริงระบบไฟฟ้านี่ เรียกว่าโอ้โห ครบมาก เบาะหน้าเบาะหลังปรับไฟฟ้าได้อะน้อยมากนะสำหรับรถญี่ปุ่นที่เบาะหลังปรับไฟฟ้าด้วยเนี่ยโอ้โหแทบจะไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ภายนอกนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับเดิมโรงงานเลย เรียกว่าสีเดิมนะยังสวยงามอยู่นะครับสภาพร่องรอยการใช้งานปกติเลย สียังเดิมๆไม่ถูกผ่านการทำสีเลยนะครับมองจากเผินๆเลยให้ภาพรวมเนี่ยเป้ก็ให้ประมาณสัก 80% ได้เลยครับสำหรับสีนะครับไฟหน้าครับตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์2ดวงนะครับโดยที่มีฮาโลเจนอยู่ด้านในสุดนะครับ ที่เป็นไฟสูง ลักษณะการใช้งานคือตัวโปรเจคเตอร์เองเนี่ยมันจะส่องค่อนข้างคมอยู่แล้วแต่ไฟสูงก็คือลักษณะขอทางหรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะครับโดยส่วนนี้เองยังสภาพใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใสกริบมากนะแต่ว่าในส่วนนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะเรื่องโคมด้านหน้าไม่ใสเนี่ยจัดการให้มันดูสะอาดเรียบร้อยได้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงตัวนี้ยังเป็นกันจังหน้าเดิมๆนะครับที่เป็นตัวของไฮบริดนะครับที่เป็นโลโก้สีฟ้าที่ไปแจ้งไว้นะครับคันนี้รวมๆสมบูรณ์เลยนะครับไฟเลี้ยวนะแต่ตัวนี้จะอยู่ในกระจกมองข้างแล้วนะครับส่วนนี้จะเป็นคิ้วขอบสแตนเลสนะครับทั้งบนและล่างนะสังเกตดีๆเขาเรียกว่าพรีเมียมขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับส่วนนี้ล้อนี่ไม่ล้อเดิมแล้วนะเป็นล้อแต่งนะครับเป็นล้อ BBS นะครับขนาด 18 นิ้วก็เรียกว่า offset ถือว่า กำลังสวยครับไม่ล้นมากนะกำลังสวยงามเลยครับถือว่าดีแล้วก็ที่ลองได้ขับแล้วนะก็ยังนุ่มนวลอยู่นะไม่กระด้างครับแรกๆเป้ก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะกระด้างนะแต่ถือว่าไม่กระด้างครับร่องรอยของแม็กก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับท้ายจะเป็นไฟท้ายแดงขาวนะครับตัวไฮบริดดูง่ายๆก็คือในส่วนนี้ครับมันจะมีโลโก้ไฮบริดใช่ไหมครับแล้วก็ในโลโก้ของ Toyota เองจะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับถ้าเป็น Toyota ตัวปกติจะไม่มีนะขออนุญาตดูท้ายรถนิดนึงนะ ท้ายรถถือว่าค่อนข้างโล่งนะครับแล้วก็ยางอะไหล่ยังถือว่ายังครบถ้วนอยู่นะครับแม่แรงทุกอย่างยัง ไม่ถูกการใช้เลยรวมๆนะสำหรับคันนี้ตัว body นี้เองเนี่ยก็คือมันเป็นปี 2017 ใช่ไหมครับ จด 2018 เป้ว่าถ้าในส่วน body เนี่ยจะคล้ายกันจริงแต่ว่าฟังก์ชันของคันนี้มันจัดเต็มสำหรับภายในจริงๆนะภายนอกนี่ดูแทบไม่ออกแต่สำหรับภายในเนี่ยเราไปดูกันนะครับ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 HV นะครับมีตัวชุดไฮบริดด้วยนะครับประกอบกันทีนี้คือคันนี้ต้องบอกว่าขุมกำลังก็แรงมากนะสำหรับเครื่อง 2005 บวกกับถ้าอยากต้องการประหยัดก็มีในส่วน support ในส่วนของชุดไฮบริดที่แบบมา support เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าชุดหลังโอ้โหเรียกว่า ลองคิดนะว่าข้างหน้านะเครื่องยนต์ 2005 ด้านหลังมีมอเตอร์ไฟฟ้าอีกรอบต่ำๆก็เชื่อว่าประหยัดแน่นอนนะครับไม่ใช่ว่าเครื่อง 2005 แล้วจะกินนะครับเป้ก็เลยคิดว่าอันนี้เหมาะสมมากสำหรับสภาพของเครื่องยนต์ต่างๆในคันนี้นะรถเพิ่งมาเลยเรียกว่าสภาพยังเดิมหมดเดิมแบบเดิมมากๆนะยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยสวยงามพี่ว่าของเป้คือไม่ได้สวยคลิกแต่ เขาเรียกว่าแห้งไม่มีคราบต่างๆนะเป้ก็เลยคิดว่าคันนี้ถือว่าสภาพเครื่องมาสมบูรณ์มากนะก็เรียกว่าเช็คตามระยะหมดนะไม่ต้องเป็นห่วงเลยสำหรับคันนี้ครับ สำหรับภายในนะครับคันนี้นะครับเป็นภายในสีดำนะครับตัดกับสีครีมนะครับโดยที่มีตัววอลนัทนะครับเป็นตัวเชื่อมที่ทำให้รู้สึกว่ามันดูสมส่วนมากดูสมบูรณ์เลยเรียบหรูดีนะครับสำหรับส่วนนี้เองเบาะนะเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับบอกให้เลยว่าโอ้โหเดิมจริงสังเกตง่ายๆนะเบาะทำให้ทำดูปีกขวาก่อนเลยคืออันนี้คนนะครับนั่งบ่อยใช่ไหมเวลาเบียดเวลาขึ้นเวลาลงอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีโอกาสที่แบบปริหลุดหรืออะไรก็ตามเนี่ยคืออย่างคันนี้เรียกว่าเดิมจริงนะใช้คำว่าทำความสะอาดอย่างเดียวนะให้สวยงามพอแล้วเพราะว่าเรียกว่าเขาใช้รักษาดีกว่าทางโตโยต้าเนี่ยตอนนั้นออกมาใหม่ๆเป้ก็งงนะคือเบาะคือมันคือฟังก์ชันอะไรมันเป็นฟังก์ชันเขาเรียกพัดลมเป่าเบาะครับถามว่าใช้ยังไงก็คิดง่ายๆก่อนเลยเวลารถจอดรถตากแดดที่เบาะมันร้อนนะครับตัวนี้นะครับเพื่อเป่าลมนะครับจากตัวใต้เบาะเองนะครับที่ให้อุณหภูมิมันลดลงได้เร็วขึ้นนะครับเวลาเราสัมผัสเบาะร้อนๆเนี่ยในส่วนนี้เองมันก็ช่วยได้นะครับ มันได้ไม่มากก็น้อยเอาง่ายๆดีกว่าไม่มีแล้วก็มันเป็นฟังก์ชันที่ติดรถมาสำหรับรถ VIP หรูหราเท่านั้นย้ำไงว่าคันนี้มันตัวท็อปแบบท็อปมากๆจริงฟังก์ชันดีมากปกติรถญี่ปุ่นดีกว่าเบาะไฟฟ้ามีปรับแน่นอนแต่ memory น้อยรุ่นเหมือนกันที่จะมีนะแต่ตัวคันนี้เองจะมี memory ถึง2เซตนะครับสำหรับด้านหลังนะครับในส่วนของเบาะเนี่ยโอ้โหเรียกว่าคันนี้ที่ไปบอกครับว่ามัน VIP ที่สุดคือมันเป็นเบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับโดยที่นี่ครับมันมีฟังก์ชันนี้นะทั้งหมดนะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงที่วางอันนี้เป็นการโยกนะครับปรับนี่เห็นไหมครับดูสังเกตนี่ปรับไฟฟ้าขึ้นมาเห็นไหมครับนี่อย่างนี้ สำหรับเวลาจะนอนหูปรับเอนได้ด้วย แจ๋วมากถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็อันนี้ม่านหลังไฟฟ้านะครับสามารถปิดเปิดจากจุดนี้ได้นะครับ นี่ตรงนี้เลยครับปุ่มนี้คือเรียกว่าอุณหภูมิแอร์ตรงนี้ก็ได้นะครับปรับเสียงลดเสียงก็จากจุดนี้ก็ได้ไม่ต้องให้ข้างหน้าเขาจัดการให้เราเลยตรงนี้ทุกอย่างจัดการได้หมดเลยครับคือฟังก์ชันแบบนี้เป้เชื่อว่าถ้าเป็น รถยุโรปนะก็น่าจะต้องเป็นแบบ S-Class BM Series 7 หรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่สามารถปรับเบาะไฟฟ้าด้านหลังได้นะครับแล้วมีฟังก์ชันอะไรลักษณะแบบนี้ถึงบอกว่าตัวนี้ตัวท็อปจริงน่าขับมากพูดเลยน่าขับจริงตัวนี้เองเนี่ยวิทยุนะตัวนี้เป็น Navi นะที่ติดมากับรถเลยต้องเป็นตัวท็อปเท่านั้นนะถึงจะมีอะไรแบบนี้นะเรียกว่าครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะครับกล้องมองหลังก็มีฟังก์ชันในการใช้โทรศัพท์ต่างๆก็มีนะครับสามารถ ลิงก์ระหว่างตัววิทยุกับตัว พวงมาลัยนะครับ multifunction ได้เลยนะครับสำหรับ กดรับสายกดวางสายนะครับส่วนต่างๆนี่ได้หมดเลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยก็สามารถสั่งฟังก์ชันในส่วนบวกเสียงลบเสียงนะครับฟังก์ชันสั่งงานหน้าปัดต่างๆนะครับโหมดทุกอย่างได้หมดครบถ้วนเลยครับหน้าปัดก็คือดูง่ายๆครับจริงๆตัว เหมือนคล้ายๆรถตัว Camry ปกตินี่แหละ แต่มันจะมีฟังก์ชันส่วนเพิ่มเติมมาในส่วนของในช่องกลางของไมค์นะครับ ไมค์ความเร็วเนี่ยจะบอกถึงในส่วนของการชาร์จแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ ที่ว่าตอนนี้เป็นขณะที่ชาร์จอยู่เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆ คนที่ใช้รถไฮบริดจริงๆไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเราเข้าใจมันนะครับในการใช้งานนะ ไม่ได้ยากครับ มันจะมีอยู่ 2 อย่างนะ มีชาร์จไฟให้แบตเตอรี่ หรือว่าส่งกำลังให้ตัวอินเวอร์เตอร์ หรือว่าส่งกำลังให้ตัวล้อเรา ว่าตอนนี้เรากำลังใช้งานมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่นะครับ มันจะแยกฟังก์ชันกันนะ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน แล้วก็คันนี้เองเนี่ยก็เรียกว่าการ warranty ของแบตเตอรี่เนี่ยยังอีกยาวนานเลย เรียกว่าก็ใช้กันต่อไปยาวๆเลยได้ ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับ มีการ warranty โดยศูนย์เลยนะครับ ศูนย์บริการเลย ทางเลือกนี้ก็สบายๆครับ และเป้เชื่อว่าในอนาคตอ่ะอีกประมาณสัก 5-7 ปีเนี่ยเทคโนโลยีของแบตเตอรี่เนี่ยมันจะเข้ามาในเมืองไทยเยอะกว่านี้อีกมากๆนะ ซึ่งตอนนี้มีทั้ง BlueVolt หรือมีแบรนด์ต่างๆ มากมายนะ ก็เริ่มเข้ามาแล้ว ก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่มาตอบโจทย์มา support กับคนที่กำลังจะใช้แบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าใครใช้ไฮบริดตอนนี้เป้ว่าไม่ต้องห่วง อนาคตมีทุกอย่างมารองรับคุณแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวล คือไม่เหมือนตอนซื้อป้ายแดงอะตอนซื้อป้ายแดงเนี่ยโหอันนี้น่ากังวลมาสมควรนะ แต่ว่าถ้าในยุคนี้แล้วเป้ว่า EV เนี่ยกำลังจะมาด้วยนะ ส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยมันจะกลายเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าแพร่หลายแล้วมาก พอยิ่งมากเนี่ยเขาเรียกมีคู่แข่งใช่ไหม ผลประโยชน์ทั้งหมดนะครับ มันจะอยู่ที่ผู้ใช้งานคือผู้บริโภค ก็จะได้ของที่ดีแล้วราคาสมเหตุสมผลนะครับ ที่ไม่สูงเกิน อันนี้ก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่กำลังจะเลือกใช้รถไฮบริดนะ อันนี้แนะนำเลยครับ แล้วก็คันนี้ถ้าถามว่าเหมาะกับใคร พูดได้เลยนะครับว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความประหยัดความเงียบแล้วได้ก็ต้องการเทคโนโลยีครับ เพราะคันนี้เองเนี่ยต้องบอกก่อนอื่นเลยว่าโหฟังก์ชันภายในนะ พูดไม่หมดอ่ะมันจัดเต็มแบบจัดเต็มมากๆนะ ขอย้ำนะครับเป็น Toyota Camry Hybrid นะครับ 2.5 HV ปี 2012 ครับ คันนี้นะครับขออนุญาตตั้งราคาอยู่เพียง 589,000 บาทครับ กับการ warranty ของแบตเตอรี่ที่ยังยาวนานอยู่นะ เรียกว่าโอ้โห อีกยาวไกลกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ใครกำลังหารถไฮบริดอยู่คันนี้น่าสนใจมากครับ เพราะ warranty ยังเหลือเยอะมาก แล้วก็เรียกว่าภายในนะยังสมบูรณ์มาก ฟังก์ชันใช้สอยนี่ เรียกว่าโอ้โหระดับรถยุโรปก็ว่าได้ครับ ยังไงวันนี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe นะครับสำหรับ Channel P TEST Car ด้วยนะครับ ก็จะพยายามผลิตคลิปดีๆ แบบนี้มาให้นะครับ ก็ยังไงติดตามกันด้วยครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ทาง P TEST Car ก็จะมีรับซื้อรถ รับรีวิวขายรถยนต์ ใครสนใจสงสัยตรงไหน โทรตรงหาเป้ได้ที่เบอร์ 0865645521 นะครับ หรือ Line แอดมาก็ได้นะครับ ที่ตามขึ้นด้านล่างเลยครับ ก็ยินดีครับจะมีคำตอบให้เสมอครับยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ